นับเป็นเวลากว่า 60 ปีที่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวซึ่งมีอาณาเขตติดต่อกันจากเหนือจรดใต้ยาวกว่า 1,800 กิโลเมตร ได้หลอมรวมความผูกพันทางด้านเศรษฐกิจการค้าและการท่องเที่ยว จนเจริญเติบโตก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ที่ผ่านมาสำนักงานความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้านหรือเนด้าได้ให้ความช่วยเหลือทางด้านวิชาการในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแก่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเพื่อการเชื่อมโยงผลประโยชน์ร่วมกันระหว่างสองประเทศ สำหรับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว หลวงพระบางถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญและเป็นเมืองแห่งมรดกโลก โดยการประกาศจากองค์การยูเนสโก ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมากพากันหลั่งไหลเพื่อไปสัมผัสกับความงามของธรรมชาติสถาปัตยกรรมและวิถีแห่งวัฒนธรรมท้องถิ่นแบบดั้งเดิมอย่างไม่ขาดสาย โดยประเทศไทยจังหวัดน่านถือเป็นประตูสู่เมืองหลวงพระบางที่ใกล้ที่สุด ซึ่งปัจจุบันสามารถเดินทางได้2เส้นทางได้แก่ เส้นทางที่1เริ่มจากจุดผ่านแดนด่านห้วยโกน ข้ามชายแดนไปเมืองเงิน แล้วเดินทางด้วยทางหลวงแห่งชาติ 4A ไปเมืองหงสา จากนั้นเดินทางเข้าสู่ทางหลวงแห่งชาติ 4B ผ่านบ้านนาปุงเมืองหงสาแขวงชัยบุรี ไปยังบ้านเชียงแมนเมืองจอมเพชรแขวงหลวงพระบางซึ่งขณะนี้เนด้ากำลังดำเนินการศึกษาความเหมาะสมรวมระยะทาง180 กิโลเมตร เส้นทางที่2เริ่มจากจุดผ่านแดนด่านห้วยโกนข้ามชายแดนไปเมืองเงิน แล้วเดินทางด้วยทางหลวงแห่งชาติ 4A ไปเมืองหงสาซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้างถนนลาดยางโดยบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน จากนั้นเดินทางไปแขวงชัยบุรีด้วยทางหลวงแห่งชาติ 4A และเดินทางจากแขวงชัยบุรีเพื่อไปยังหลวงพระบางด้วยทางหลวงแห่งชาติ 4 รวมระยะทาง 280 กิโลเมตร เมืองหงสาแขวงชัยบุรี สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นเมืองที่มีความสำคัญเนื่องจากเป็นฐานเศรษฐกิจหลักในส่วนของภาคอุตสาหกรรม โดยเฉพาะอุตสาหกรรมเหมืองแร่และถ่านหิน ซึ่งนำมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้า ส่งจ่ายไปยังพื้นที่ต่างๆในสปป.ลาว รวมถึงประเทศไทย ทั้งนี้จากการคาดการณ์ในอนาคต เมืองหงสาจะเจริญเติบโตและกลายเป็นแหล่งธุรกิจการค้า อุตสาหกรรมและการท่องเที่ยว ที่สร้างรายได้ให้กับประเทศอย่างมหาศาลต่อไป การลงทุนจะเจริญเติบโตได้จำเป็นต้องมีการพัฒนาโครงข่ายถนน เนื่องจากปัจจุบันสภาพเส้นทางระหว่างเมืองหงสาถึงหลวงพระบาง ยังขาดการพัฒนา มีสภาพผิวถนนเป็นทางดินลูกรัง และมีความลาดชันสูง จึงทำให้เกิดความลำบากและเสียเวลาในการเดินทาง นอกจากนี้ไม่สามารถใช้เส้นทางได้ในช่วงฤดูฝน เนื่องจากว่าไม่มีสะพานข้ามลำน้ำ จากสภาพปัญหาดังกล่าว เนด้าจึงได้มอบหมายให้บริษัททีม Consulting Engineering and Management จำกัด ทำการศึกษาถึงความเป็นไปได้และออกแบบเบื้องต้น โครงการพัฒนาถนนจากเมืองหงสาถึงบ้านเชียงแมน เมืองจอมเพชร หลวงพระบาง โครงการพัฒนาถนนจากเมืองหงสาถึงบ้านเชียงแมน มีจุดเริ่มต้นโครงการบริเวณสามแยกบ้านนาปุง เมืองหงสา แขวงชัยบุรี ที่กิโลเมตร 0+000 ซึ่งเป็นถนนที่แยกออกจากถนนทางหลวงแห่งชาติหมายเลข 4A บริเวณกิโลเมตรที่ 89+000 เข้าสู่ทางหลวงแห่งชาติ 4B ผ่านบ้านน้ำแก่น บ้านปากห้วยยาง บ้านภูสามพัน บ้านหลัก 62 บ้านสมจันทร์ บ้านกิ่วแทง บ้านห้วยทรายขาว บ้านสามพันไซ บ้านนาแล บ้านนาไฮ บ้านนางิ้ว บ้านห้วยขาน บ้านห้วยทาก บ้านนาอ่าง บ้านดอนไซ บ้านห้วยปากข้อ บ้านหนองจอง บ้านปากลึง บ้านโคกสว่าง บ้านลาดโคก บ้านท่าโพ และไปสิ้นสุดโครงการที่บ้านเชียงแมน เมืองจอมเพชร แขวงหลวงพระบาง รวมระยะทาง 114 กิโลเมตร และจากการสำรวจภูมิประเทศพร้อมทั้งวิเคราะห์แนวเส้นทางโดยยึดหลักทางวิศวกรรมพบว่า บริเวณถนนตามแนวโครงการยังมีรูปแบบทางเลขาคณิตที่ยังไม่เหมาะสม จึงมีแนวคิดในการออกแบบถนนให้มีความปลอดภัยต่อผู้ใช้เส้นทาง 3 รูปแบบประกอบด้วย รูปแบบที่ 1 ใช้สำหรับแนวเส้นทางที่ผ่านพื้นที่หมู่บ้านหรือชุมชน รูปแบบที่ 2 ใช้สำหรับแนวเส้นทางที่ผ่านพื้นที่ราบและพื้นที่เนิน รูปแบบที่ 3 ใช้สำหรับแนวเส้นทางในช่วงตัดผ่านพื้นที่เนินเขาและภูเขาที่มีความลาดชันสูง นอกจากนี้เพื่อรองรับการท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นในอนาคต จึงได้ออกแบบจุดชมวิวเพิ่มเติม 2 จุด ได้แก่บริเวณกิโลเมตร 59+050 และกิโลเมตร 104+000 เนด้าได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการเปิดให้ทุกภาคส่วนได้รับทราบและร่วมแสดงความคิดเห็นต่อการพัฒนาเส้นทางโครงการ จึงจัดให้มีกิจกรรมด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนตลอดระยะเวลาของการศึกษาโครงการ โดยนำเอาข้อเสนอแนะและความคิดเห็นที่ได้มาพิจารณาประกอบการศึกษาเพื่อลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อประชาชนให้น้อยที่สุด ทั้งนี้จากการศึกษาความเหมาะสมของโครงการเบื้องต้นพบว่าการพัฒนาเส้นทางระหว่างเมืองหงสาถึงบ้านเชียงแมน จะช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางสัญจรและขนส่งสินค้า ส่งเสริมให้การค้าตามบริเวณแนวชายแดนไทยลาวเจริญเติบโต และเพิ่มมูลค่าการค้าระหว่างกลุ่มประเทศอาเซียนของสองประเทศ โครงการพัฒนาถนนจากเมืองหงสาถึงบ้านเชียงแมนเมืองจอมเพชรหลวงพระบาง จะเป็นโครงข่ายถนนที่จะช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจการค้าและการท่องเที่ยวระหว่างประเทศให้เจริญก้าวหน้า พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และพัฒนาประเทศให้ก้าวไปสู่การเป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งของภูมิภาคอาเซียนต่อไปในอนาคต